อันนี้อันนี้พี่อันนี้พี่คัดคนลงโฟคิง
กลับกลับกลับนึกว่าลงโฟคิงไอ้เหี้ย
อันนี้อันนี้ลงโฟคิงมาพี่
เหี้ย คือลงโฟคิง
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้มา
ใช่ใช่
แก๊งใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ครับผม
พี่พี่ครับลงลงประเทศลงประเทศไหนเหรอพี่
อ่าเลกาซี่ครับผม
ตีพี่เล่นประเทศนี้หรือเปล่าหรือว่าเพิ่งเล่นอ่ะ
ปกติครับ
ใช่
ปกติ ปกติเล่นอ่านานๆเข้ามาครับ training ครับ
roleplay นะครับ
roleplay เคยเล่นอยู่ครับแต่ว่าประเทศมันเพิ่งปิดไป ที่เล่นอยู่มันเพิ่งปิดไปครับ
อาคิดยังไงที่อยากจะเล่นแก๊งอ่ะ
คิดยังไงครับ
ใช่
ก็การเล่นแก๊งนะครับมันก็สนุกดีครับเพื่อนเยอะครับมันแบบมันแบบได้มิตรภาพดี
ๆเล่นเล่นเล่นแถวแล้วเล่นแถวแล้ว
พี่มีเวลาว่างหรือเปล่าครับหรือว่ามีช่วงเวลาทำงานไหม
ต่อแถวแล้วต่อแถวแล้ว
ๆช่วงเย็นนะครับ
ต่อแถวแล้ว
อะไรนะครับ
มามาเทหรือเปล่า
ก็ประมาณ
อะไรนะมันมันดังของมัน
ต่อต่อแถว
สองทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับอันนี้จันทร์จันทร์ถึงอ่าศุกร์นะส่วนเสาร์อาทิตย์ก็น่าดึกได้เกินเที่ยงคืนไป
โอเคครับพี่มีไฟที่จะฟาร์มไหมอ่ะ
ก็ต้องเรื่องฟาร์มครับมันก็ปกติของ roleplay แล้วครับ
โอเคค่ะแล้วพี่คิดยังไงกับ แอล จี บี ที อะคะ
แอล จี บี ที
อ่า
อันนี้
เพศที่สามอ่ะ
เพศที่สามเหรอครับ
สุดเรือนครับพี่
ก็ไม่ไม่ไม่นะครับไม่ไม่ได้อ่าแบ่งแยกหรือว่าทุกคนทุกคนอ่าคือเพื่อนหมดนะครับไม่ไม่ไม่คิดว่าแบ่งแยกหรือว่าเพศที่สามอะไรเงี้ย
หนูขอข้อดีของพี่มาสามข้อแล้วก็ข้อเสียสามข้อครับ
ข้อข้อดีครับ
ใช่
ข้อดีก็อ่าเป็นคนตรงไปตรงมาครับแล้วก็คนมีน้ำใจส่วนข้อเสียล่ะครับข้อเสียก็อาจจะมีอ่าอารมณ์แบบใจร้อนไปนิดนึงครับ
แล้วแต่ร้อนพี่ว่าพี่จัดการกับตัวเองได้ไหม
ก็ได้นะครับปกติแบบไม่ค่อยแบบไอ้นี่อยู่แล้วก็มีวุฒิภาวะอยู่แล้วครับ
อืมโอเคครับหนูมานะแป๊บนึงนะ
ครับผม
ครับ พี่เล่นอาวุธอะไรเป็นบ้างอะ
ไม้ครับ
ไม้เหรอคะโอเค
ครับผม
เหมือนก็ได้พี่มามาผม
พี่พี่คัดกับคนหูกระต่ายนี่
ได้ได้ครับ
ครับ
คัดคัดคัดยังไงครับ
ก็ได้เจ๊
คัดยังไงครับ
เออสามเอ่อห้าวินหรือเปล่าห้าวินครับ
ห้าวินใช่ไหมครับ
ใครใครเล่นไม้ให้ผมไหมอะ
ใส่เกราะได้หมดใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่เกราะใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวทับได้ใช่ไหม
อ่ะตัวเคเคเคตายครับโอเค
กดตัวเค
แล้วใครจะคัดอะพี่
หาคนคัดเลยค่ะ หาตัวแทนคัดเลยค่ะ ไม้ใครจะคัด
ไทม์ไทม์ไทม์คัดเลยไทม์คัดเลย
เฮ้ย
โอ้เฮ้ยสองหนึ่งสองหนึ่งแล้ว ได้อยู่ได้อยู่สองสองสามสอง <laughs> สามสองสามสอง อืมสามเท่าวะเหี้ยสามเท่า เฮ้ยสี่สามเย้ย
โอเค
ครับครับ
ตามมาหน่อยครับตามมาหน่อย
ครับครับครับ
อ่าได้
เจ๊เจ๊เสร็จแล้วครับ สามสองครับพี่สามสอง
สามใครสอง
อ่ะไม่สามห้าสามห้า
ใคร
ผมได้ห้าผมได้ห้า
ไม่ให้
แต่นายจ้างเองเราไปถามเราเราเก็บคนนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ให้หัวหน้ามา
แต่ เล่นเล่นเล่นดีมากพี่เล่นเล่นดีมากกันได้ดีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอตัวนี้แป๊บนึงนะคะ
ครับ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 
อ่ะเราคิดยังไง
คิดยังไงนี่คือแนวทางไหนครับพี่พี่ต้องคุณ
มาตรงนี้นะครับมาตรงนี้
เราเรา
เปิดก่อนได้
ครับผม ตึงตึงมากเลยครับ
ยืนยืนยืนรอตรงนี้ก็ได้ครับ
ครับ ตึงมากเลย
ครับขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณมาก
โอ้โห
อยากให้คนมาคุยอันนี้ใครอะพี่
แบ็คแบ็ค
พี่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 ยืนยืนคุยกับเขาหน่อยได้ไหมพี่ว่าเขาเหงา
อ๋อ
ได้ละ
น้องน้องน้องครับ
ครับพี่
โอ้อีโคมากพี่ อีโคจัดจริงครับ
ร้องเพลง
อ๋ออันนี้จากอันนี้แก๊งแก๊งอะไรเหรอครับ
เออสโลนพี่
สโลนอ๋อ ก็ขอบคุณแก๊งสโลนมากนะครับ อ่าผมมาจากอ่า เอ็กซ์ สองหนึ่งนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ครับ
ยูทูบอะไรนะพี่
เอฟ เอ็กซ์ สองหนึ่งผมผมมาลอง test ดูเฉยขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่ให้ร่วมสนุกครับ เดี๋ยวผมเอาไปทำเป็นคอนเทนต์ต่อ ครับครับครับขอบคุณนะครับครับ
เอ้ยพี่พี่ผมซัมเมอร์เวลี่ไฮนะครับพี่
ครับครับสโลนนะครับ โอเคครับ
เอ้ย
ผมถ่ายทำมาเลยเลยพี่
โอเคครับ
ใช่ครับอยากอยากดังครับอยากดังอู้
โอเคครับครับ เจอกันนะครับครับขอบขอบคุณมากนะครับครับ
ครับผม